ครับมาดูครึ่งเวลาหลังต่อครับ ครึ่งแรกศูนย์ต่อศูนย์นะครับสีแดงโป่งน้ำร้อนสีขาวแมวเซา ผู้สินอมรพระธรรมเป่านกหวีด เริ่ม ครึ่งเวลาหลังครับ โอ้ปอดลูกนี้โอ้เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน โอ้ลูกนี้ไกลครับ บอลออกเส้นหลังไป เริ่มเกมใหม่ครับที่คำพร ที่คำพรทับจาดเปิดตรงนี้ รายงานเป็นฟุตบอลอ่อนหรือว่าไง แฟงแฟงเบาพัดลมเลยเบาพัดลมเบาเปิดเบา อ่าเบา อ่าเบาเบาเพราะมันพัดไอ้นี่มันพัดนี่ เบาเบา เฮ้ยเมื่อกี้เบากว่าเมื่อกี้เบากว่า เออเมื่อกี้เบา
สองนะ
ฮะ
นี่หนึ่ง
แล้วอันนี้เบานะฮะ เอาลูกนี้มาได้ไหม จิรวัฒน์โอ้โห จิรวัฒน์เข้าทันไหมบังไว้ได้ครับลูกนี้จิรวัฒน์ จิรวัฒน์เอี่ยม เอี่ยมวอนครับแหม่ตรงนี้ เริ่มเกมใหม่ผู้สาวโตณัฐวุฒิมาคิดเปิดออกมา ให้กับนาวินเอ้าตรงนี้จิรวัฒน์ โดนสกัดออกมาครับตรงนี้ หลังไกลแล้วครับที่คำพรทับจาดไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม ลูกโทษสองจังหวะ ส่งคืนผู้สาประตู ไม่รู้ว่าใช้มือเล่นหรือเปล่ามองไม่ถนัดเมื่อสักครู่ อยู่นี้หมายเลขศูนย์จะเล่นเองครับ วิลาวัฒน์ เอี่ยมวงครับ แถวสองโอ้โหสองหวะไม่ได้ครับตรงนี้ โดนกำแพงบล็อกออกมายังศูนย์ต่อศูนย์เหมือนเดิมครับ ครึ่งเวลาหลังคู่แรก มีห้าคู่นะครับวันนี้
ฟาวกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ผล ของบอลมาได้ไหม ที่คำพร สกัดไปครับลูกนี้เป็นลูกสกัดฟาวล์รุนแรงผู้ตัดสิน
ใครเปล่าสีแดงนะ
ค่าโทษให้ใบเหลือง ทางฝั่งเสื้อสีแดง
ยังจดเบอร์ไหมเนี่ย ยังเสมอกันไม่ใช่เลย ใส่เลย เบอร์ไม่เรื่องอะ
โอ้น้ำใจนักกีฬาขอโทษกันครับ
บ้าไอ้นี่ก็เบอร์สี่เนี่ย
ที่คำพรครับ
สีแดงมันบ้างไหน ก็สีแดงเปล่าไม่กดฟังนี้เลย เลิกเกมนะฮะ งอนอะไรกู ไม่ไม่ไม่ต้องมาคุยกับกูไปไกลๆ ทำไม ไปไป
เริ่มเล่นกันใหม่ครับทางฝั่งทีม
แกไปทูบไหนเนี่ย
โอ้โหลูกนี้ได้ไหม โอ้โห โอ้โห ได้คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งทีม แมวเซาเปิดมาหน้าประตู ณัฐวุฒิมากทิพย์รับไม่ได้ฟางเปิดออกไปครับแม่ลูกนี้ที่คำพรจับไม่ทันครับ คู่ต่อไป
เตะข้ามไปด้วยแกไปเก็บมาแล้ว
เตรียมตัวเลยนะครับ
แกไปเก็บไปแล้วที่ข้ามไป
ร้านดอกไม้ เอฟ ซี หรือเปล่า ใส่เบอร์ด้วยนะเอ๋ เอ๋ป้นใจใส่เบอร์ด้วย <laughs> ชื่อนามสกุลใส่เบอร์เขียนสีเสื้อทีมด้วย โอ้โหลูกนี้ที่คำพรบังไว้ครับลูกนี้ ณัฐวุฒิมาที่ผู้สาประตูขว้างเปิด บอลออกไปไหม อ่าเข้าออกไม่ตรงจุดอ่าไม่เป็นไร หมายเลขสิบเอ็ดโป่งน้ำร้อน เอาไปได้ไหมลูกนี้ รัตนพล ทัพประสิทธิ์
ฟาวสองแล้ว
นี่นี่นี่รอตัวสำรองนี่ให้ตัวสำรองนั่งรอตัวสำรองนั่ง
น้องน้องนั่งลงนิดมันจะได้ไม่บัง
เออไม่มันทำให้ผู้เล่นเขาสับสนด้วย
ผู้เล่นเขาจะได้ไม่สับสน
อืม สาดไก่ข้ามคานครับตรงนี้แมวเซา
นี่ถ้าว่างนะถ้าว่างพิมพ์พิมพ์รายชื่อแล้วเรียงเบอร์จากเลขตัวน้อยไปหามาก นะถ้าว่าง วันหลัง มันอ่านยากอ่านยาก
ได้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 
อ่า
ทีนี้ผมเข้าใจแล้ว
อ่า โอ้ ตรงนี้ ที่กำพรไหลเข้ามาบอลคืนที่กำพรออกไปครับตรงนี้ ผู้ตัดสินสุพจน์ยาดีให้ทางฝั่ง ทีม โป่งน้ำร้อน เล่นสั้นมาจิรวัตรจิรวัตรอีกทีนึง ยิงซ้ายโหแต่งอไม่เข้าครับผู้สาวตูโหนี่เซฟดีมากเลยครับ อัครพล ศรีแสนฟ้ามาอีกทีนะโหที่กำพรซัดเต็มข้อก็ไม่เข้ากรอบมงอีกทีนึง อัครพลศรีแสนฟ้ารับไม่ได้ผู้สาวประตู ไหลบอลเปิดมา ให้กับ ณัฐพล โดนสกัดออกไปครับ
โทรศัพท์โทรศัพท์หรือส่งไลน์ เพลงจะเปิดเพลงไทยเพลงของแกรมมี่นะ เสียงผิดนะมันจะมันจะบล็อกเสียงหมดเลย เรื่องลิขสิทธิ์เพลงแกรมมี่ห้ามเปิดนะ
จิรวัฒน์ ลูกนี้บล็อกอยู่เอาลูกนี้ ต่อต่อไม่ได้ครับประตูเซฟซ้ำไม่ได้จิรวัฒน์ยิงทีไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหลูกนี้ ศูนย์ต่อศูนย์เหมือนเดิมครับโอ้โหคู่นี้สูสีครับ
ลานออกมาคู่ต่อไปกับอะไรลานออกมากับอะไร
ศึกอาจารย์วีลาดอกไม้ครับเตรียมส่งรายชื่อเขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์เขียนสีเสื้อทีมด้วย ฟางเปิดมาได้ครับอัครพลศรีแสนฟ้า เอาลูกนี้ทันไหม ณัฐพล นนท์ พิพัฒน์ ที่กำพรเปิดไปไกลลูกนี้ ถึงไกลสวนกลับมาบ้างไม่ได้ครับลูกนี้ ศูนย์ต่อศูนย์เหมือนเดิม ณัฐวุฒิมากทิพย์ขว้างบอลไหลเปิดออกทางขวา คืนมาที่กำพรทับจาก ที่กำพรทีนึง ที่กำพรเปิดไปตรงนี้เอาบอลลงไม่ได้ครับตรงนี้จันพลทับประสิทธิ์ ลูกแฮนด์บอลหรือเปล่าผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีม แมวเซาได้เล่นฟรีคิกขึ้นมาครับ บอลออกด้านข้างคิกอินเข้ามา ชิงคืนไป ออกข้าง เลี้ยงเบอร์มาได้จะดีมากเลย มันมองไม่ค่อยชัด โอ้โหลูกนี้แตะหนีไม่ได้ เอาแล้วยิงไกลแล้วนะลูกนี้ อย่างได้อยู่ครับ เกียงไกล จิรวัฒน์ออกขวามาให้ที่กำพรทับจัดที่กำพร ล็อกเข้าขวาแล้วยิงไกลโอ้โหนี่ประตูเซฟอีกแล้วหัวเซฟนับครั้งไม่ถ้วนเลยครับตรงนี้ผู้รักษาประตูอากพลศรีแสนฟ้า เซฟอีกแล้ว โอ้โหวันนี้ไม่รู้ว่าสักยันต์มาแล้วเหนือสุดๆ เปิด
แจ้งระเบียบการเปลี่ยนตัวนะครับให้ตรงจุดนะครับ เปลี่ยนให้ตรงจุดนะครับใบเหลืองนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ
เราเล่น เล่นกันไปเรียนรู้กติกาไปจะได้ไปแข่งรายการใหญ่ๆกับเขาได้ จิรวัฒน์ ไหลเอาข้างมา ยิงโอ้โหนี่โอ้โหเอาจนได้ครับตรงนี้ จากการปัด ริมเส้นเข้าไป ของหมายเลขสี่นาวินครับ หมายเลขอะไรยกมือที่ยิงเข้ามาสักครู่ เบอร์อะไรเอ่ย หมายเลขแปด ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมโป่งน้ำร้อนแล้วครับ หมายเลขแปดวัฒนาภูมิลิน นามสกุลภูมิลำและภูมิลินเนี่ย ภูมิลำอ่ะ หนึ่งศูนย์ การบ้านข้อแรกของทั้งฝั่งทีม แมวเซาแล้วครับบอลนำไปแล้วครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม แมวเซา เอาบอลมาได้ไหมตรงนี้ธนวัฒน์แก้วมุกดา ธนวัฒน์ถือหลังมา ลองยิงไกลบ้างไม่เข้ากรอบครับ เอาลูกนี้ เอาบัง ถึงไปได้ไหม ธนวัฒน์โอ้โหลูกนี้สกัดโอ้ ออกไปอีกไหม โชคดีที่ยังไม่ออก ออกข้างหลังหรือด้านข้างออกข้างหลังก็เตะมุมครับ ออกข้างก็ได้คิกอินเข้าไป เล่นถึงริมเส้นเข้าไป ตรงนี้ เริ่มเกมกันใหม่ครับแมวเซา อัครพลสีแสนฟ้าเปิดออกข้างไปตรงนี้ เข้าเพรสเร็วนะครับทั้งฝั่งทีม โป่งน้ำร้อนเกรียงไกรคำปาน้อย อ้าวเข้าด้านหลังฟาวครับทางฝั่งทีมแมวเซาณัฐพล นนทพัฒน์ ได้ฟรีคิกครับทางฝั่งทีม โป่งน้ำร้อน ที่คำพรเล่นสั้นไป มาที่ที่คำพรทับจากเปิดเตะครับตรงนี้ อย่างได้ที่อินเข้าไปครับที่คำพรอีกทีนึงยกไป จิรวัฒน์มาให้ที่คำพร ที่คำพรเปิดข้ามฟากโอ้นี่โดน บล็อกออกมาได้ครับธนวัฒน์แก้วมุกดา ผู้เล่นสำรองนั่งเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ผู้เล่นในสนาม สับสนนะครับ ได้เล่นลูกนี้ขึ้นไปครับทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ที่คำพรทับจ่าจะเปิดลูกนี้ขึ้นไป ถึงเวลาแรกคู่แรกครับ คู่ต่อไป ศิษย์อาจารย์บีพบลานไม้เอฟซี สัดไกลโอ้โหนี้ไม่เข้ากรอบ หนึ่งศูนย์ครับสีแดงโป่งน้ำร้อนนำอยู่ครับช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาหลัง ธนวัฒน์ อัครพลสีแสนฟ้าเปิดลูกนี้ออกไหม จับไม่ทันครับลูกนี้ธนวัฒน์แก้วมุกดา เดินมาข้ามฟากมาให้จิรวัฒน์ครับ จิรวัฒน์เอี่ยมขาวเอี่ยมวงครับเปิดไป ศิษย์อาจารย์เบมาแล้วส่งใบรายชื่อกัน แล้วหรือยังเอ่ย
แจ้งผู้จัดการทีมศิษย์อาจารย์บีนะครับมาที่กองอำนวยการสักนิดนะครับ
มาใบส่งรายชื่อ
ลงไปเขียนชื่อ เขียนเบอร์ให้หน่อยให้ชัดเจนเลยทีมเรา
ไม่รู้ว่าถ้าเลี้ยงเลี้ยง
เขียนเบอร์
เบอร์เบอร์
เบอร์รายชื่อยังไม่มีใครเลย
ไปเอาได้ไหมลูกนี้ธนวัฒน์แก้วมุกดาลูกนี้พลิกเปิดติดครับลูกนี้ ยังได้อยู่ไหมเปิดติดออกไปได้จริงๆครับทางฝั่งทีม แมวเซาเล่นสั้นมาโอ้โดนฉกต่อกลับเร็วแล้วครับลูกนี้ไปได้ไหมมีการฟาวเกิดขึ้นครับผู้ตัดสินสุพัฒยาดีปานวีด
ไอ้ลูกไอ้เหี้ยเบิร์ดมันรอมันอยู่เนี่ย ติดอย่างแล้วไอ้ติดมั่ง
หนึ่งศูนย์ครับสีแดงโป่งน้ำร้อนนำอยู่ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาหลังคู่แรก
เอกเอาไปเขียนชื่อเลย เฮ้ยเดี๋ยว
อ่า ยิงมาหมดไปครับตรงนี้
สิทธิ์อาจารย์ดี อ่าแม็กซ์ติดไว้ก่อนก็ได้
เสื้อสีอะไรรู้ไหม
สิทธิ์อาจารย์ดีเสื้อสีดำเสื้อสีดำ
ครับและผู้ตัดสินสุพัฒยาดีปานวีหมดเวลาการแข่งขันคู่แรก ครึ่งหลังผลปรากฏว่าเสื้อสีแดงครับ ทีมโป่งน้ำร้อนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของหมายเลขแปดครับวัฒนาภูมิรำ เก็บสามคะแนนแรกไปไอ้สามคะแนนไปครับ คู่ต่อไป ลานดอกไม้ เอฟ ซี พบกับศิษย์อาจารย์บีครับ ไปลงสนามได้
โอ้โห สูสีนะครับโป่งน้ำร้อนกับแมวเซาโอ้โหวันนี้โป่งน้ำร้อนเก็บสามคะแนน เอาชนะแมวเซาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์